ลูกค้าขับฟอร์จูนเนอร์นะมาจากโคราช ขับมาขายอยู่สระแก้วครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่ารถงามบ่งาม นะมาจากโคราชโคราชบ้านเอง นำมา <laughs> ถือใจว่าน้อรถเบิ่งยัง <laughs> อันนี้เนาะ เอาจากบาทเนาะ
เออ
ขายจากบาท
สัก57ได้ไหม
57 51 57
57ได้ไหม เอิญพี่เป็นหนี้เขาอยู่
<laughs> เป็นหนี้เยอะเลย
นี่เด็
เหรอ
ใช่ช่วยพี่หน่อยได้เท่าไรได้เท่าไรเนี่ยได้เท่าไร
เว้ย เหรอ นาเต้นมันขายฮอตอยู่ไปเนี่ย57 <laughs> เดี๋ยวเบิ่งให้โฟวินบ่ซื้อป้ายแดงมาหรือมือสองมา
ได้เท่าไหร่ มือสองค่ะ
ซื้อมือสองมาเนาะ ซื้ออยู่เต้นไหน
ไม่ได้ซื้อเต้นหรอกซื้อรถ
โคราช อ๋อซื้อรถบ้านมา
ใช่
รถปีใดครับเนี่ย
สี่
14นะ เบาะปรับไฟฟ้าเกียร์ออโต้โฟวิน เป็นโตโยต้าฟอร์จูเนอร์นะครับ ปี 2014 TRD แท้ป่ะเนี่ย อ๋อตัว TRD ฝาท้ายเดิม ดูตามนี่มือหน่อย มือกล้องก็ใจลอยเห็นผู้บ่าวสวยๆก็ไม่ได้ <laughs> ดีเซลโฟวิน เม็ดอาร์คสวยงาม <laughs> เขาจะเอา57เลยพี่ขายได้เหรอ
ซื้อเข้าไปเลย
<laughs> เฮ้ยตัวนี้มันเดี๋ยวนี้เขาขายถึง57ได้เหรอ
ตัวยางชุดหนึ่งฮะ ไม่ถึง
โอ้ยตัว <laughs> โอ้ย57เขายังขายมาถึงเลยดิ เดี๋ยวสตาร์ทไว้นะ
ตาม
หน้ามันดันออกมาเลยพี่
เออทำไมเติมน้ำน้ำมันดัน
ปกติมันต้องเติมแค่นี้นะ
ใช่
เวลาห้องมันถึงจะขึ้นมานี่
บนรถพี่เติมแค่นี้เองเขาไม่เติมถึงนี่เติมนี่
ใช่ เวลาร้อนมันจะขึ้นมาอีกว่ะ
อันเนี้ยมันจะให้ความร้อนมันขึ้นขึ้นลงลงไงก็เติมถึงนี่มันไม่มีตัวระบายไง จะดันออก
ต้องดูดออกนะบอกพี่น้องความรู้น้ำอย่างเงี้ยมันเติมเยอะเกินต้องเติมอยู่ประมาณนี้เพราะเวลาร้อน มันจะดันขึ้น
อุ้ยหน้าตาที่เผาใช่ไหม
นะมันว่ามีบ่องระบาย
เรา สาม
นะอันนี้เติมเยอะเกินเติมจนล้นเลยให้มันอยู่ประมาณนี้กำลังดี โอเคเม็ดอาร์คเดิมฝากระโปรงเดิม
43
ดีค่ะ
เพราะว่า
ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel ปี 14 TRD นะยางต้องเปลี่ยนใหม่1ชุด มาเบิ้งเลขไหม เบาะปรับไฟฟ้า เลขไม้อยู่190,000ครับ ก็ใส่มาพอสมควร อะไร
เอาอย่าง
เอาอะไร <laughs> เซลล์นี่ก็มั่ว
เบิ่งเรียกไหมว่ามันเท่าไหร่ลูกค้าถาม
ใครจะซื้อรถยังไม่ได้ซื้อเลย
เหรอ อ๋อลูกค้ายังมาขายโอเค
รถเขา <laughs> ลูกค้าเขาเอามาขายเย็นเย็น <laughs> ยังไม่ได้ซื้อเขาเลย โอเคครับพี่น้องนะ Fortuner TRD ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel นะครับเป็นตัวพิเศษด้วย นะปี 2014 นะนี่ลูกค้ามาจากโคราชเดี๋ยวกำลังคุยกันอยู่ว่าจะจบไม่จบนะถ้าจบยังไงอะไรยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ชมพ่อแม่พี่น้องชมนะครับนะบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนรถยนต์มือสองครับนะมีเล่มข้างไฟแนนซ์นะส่งรูปส่งรายละเอียดมาเช็คราคากันได้นะครับผมนะเมื่อนี้เสมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ